สวัสดีครับท่านผู้ชม ทุกท่านนะครับ เพื่อนๆที่ว่า ปลูกอ้อยคั้นน้ำอยู่นะครับ วันนี้ก็พบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับไร่อ้อยสมใจนะครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมา ชมนะครับ อ้อย ตอนะครับ ซึ่งเป็นตอ ที่6นะครับ ก็ตามที่หลายๆท่าน นะครับ อาจจะว่า สงสัยว่าการปลูกอ้อยนะครับ เราจะปลูกได้นานกี่ปีแค่ไหนนะครับ ก็ให้ ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ นี่ที่เห็นอยู่นะครับท่านผู้ชมครับไอ้นี้ก็ เป็นอ้อยตอที่6นะครับตอที่6แล้ว วันนี้ก็ผมก็มา จัดการเรื่องหญ้านะครับ นี่เรื่องหญ้าก็มา ถากหญ้าถางหญ้านะครับ แต่งโคน แล้วก็เอา ต้นนะครับ ต้นเล็กๆออกนะครับ ต้นเล็กๆออก นะครับ เพราะว่า อ้อยโตมันจะมาก็เรียกว่า ขึ้นเยอะ นะครับ หน่อเนี่ยมันจะขึ้นมาเยอะ ก็จะมีทั้งต้นที่ว่าสมบูรณ์แล้วก็ไม่สมบูรณ์นะครับ เราก็มาคัดที่ว่าต้นที่ว่าไม่สมบูรณ์ออก ต้นเล็กๆก็คัดออกนะครับ เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับในแต่ละกอนะครับ ดูนะครับว่า ต่อที่6แล้วสภาพเป็นยังไง นะครับ นี่ก็ตามที่เห็นนะครับ ตามที่เห็น ก็ถือว่ายังพอขึ้นสวยงามอยู่นะครับ ก็มันอยู่ที่ว่า เรา อาจจะดูแลเขายังไง นะครับ การดูแลให้น้ำให้ปุ๋ยเป็นยังไงนะครับ ก็จะไม่เกี่ยวกันว่า จะเป็นตอที่เท่าไหร่นะครับ ถ้าเราดูแลดีเนี่ย นะครับ ถึงปุ๋ยถึงน้ำมันก็อยู่ได้หลายตอนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คืออยู่ที่ว่าวิธีการปลูกด้วยนะครับ ถ้าเราปลูกให้ ดีให้ถูกต้องตอนแรกๆนะครับ เขาก็จะอยู่ได้นานนะครับ แต่ถ้าเราปลูก โดยที่ว่า เราปลูกตื้นๆนะครับ ปลูกตื้นๆเนี่ยก็บางทีเนี่ย อายุอ้อยก็อาจจะสั้น เพราะว่าอ้อยเนี่ยมันจะขึ้นก็เรียกรากจะลอย นะครับรากจะลอยแล้วก็มันจะขึ้นโคนเร็ว นะครับ แต่ถ้าเราขุดหลุมให้กว้างให้ลึกนะครับ แล้วก็การตัดเราก็ตัดให้ดีตัดให้ลึกตอนที่ว่าเราตัดเอาไปคั้นน้ำเนี่ย อ้อยเราก็ จะขึ้นมาจากส่วนลึกของดิน นะครับ ก็จะทำให้ อ้อยเนี่ย เขาอยู่ได้นานนะครับ เพราะว่า เราตัดทุกครั้งมันก็จะขึ้นมาจากส่วนลึกของดิน ก็ทำให้อ้อยเนี่ยอายุยาวอายุยืนอยู่ได้หลายตอนะครับ แต่ว่าการที่ว่า เรา ตัดอ้อย นะครับ วันนี้ผมก็ จะมาอธิบาย2เรื่องนะครับสำหรับเพื่อนๆมือใหม่ที่ว่าเพิ่งหัดปลูกนะครับ การตัดอ้อยก็คือมี2วิธี นะครับ คือ1เราตัดหมดนะครับในแต่ละครั้งโดยที่ว่าเราตัดล้างกอเลย นะครับตัดล้างกอโดยที่ว่าต้นเล็กต้นน้อยต้นใหญ่ เราไม่เหลือเลยคือตัดหมดก็เรียกว่าตัดล้างกอ นะครับ กับวิธีที่2ก็คือ ตัดไม่หมดแล้วก็เว้นหน่อไว้หน่อที่ขึ้น เราเว้นไว้ ไอเนี่ยนะรุ่นต่อไปเนี่ยอ้อยจะขึ้นแตกต่างกันนะครับระหว่างตัดล้างกอกับตัด เว้นหน่อไว้ นะครับ เรามาดูกันนะครับ2แบบนี้ที่ตัด นะครับผมก็ทดลองทำเป็น2วิธีเรามาดูความแตกต่างนะครับ นี่ก็คือ นะครับเนี่ยพวกนี้นะครับนี่ที่ว่า เราตัดล้างกอนะครับนี่เราตัดล้างกอนี่คือตัดไม่เหลืออะไรเลย นะครับ สภาพอ้อยก็จะขึ้นมาแบบนี้ครับ ก็คือจะขึ้นมาเท่าๆกัน นะครับ นี่คือตัดล้างกอเลยนะครับ นี่ก็ล้างกอล้างกอนะครับ ส่วน กอนี้ นะครับนี่กอนี้นะครับ นี่ไม่ได้ตัดล้างกอ นะครับ ตัดไม่หมด นี่คือหน่อ ที่เราเว้นไว้นะครับนี่คือหน่อที่เว้นไว้ ทีนี้ถ้าหน่อเราเว้นไว้ นะครับ หน่อเราเว้นไว้เนี่ยเรามาดูว่าผลจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวให้ กล้องก็ดูชัดๆนิดหนึ่งตรงนี้นะครับ นี่คืออ้อยอายุ2 เดือนกว่านะครับทั้งที่ว่าตัดหมด ตัดล้างกอแล้วก็ ตัด นะครับตัดล้างกอแล้วก็ ตัดไม่ล้างกอนะครับ คือตัดทั้งหมด นะครับ ไอ้นี้หน่อที่เราเว้นไว้ นะครับ ให้ท่านสังเกตดูไว้อย่างหนึ่งนะครับ ถ้าเราเว้นไว้นะครับเนี่ย ต้นเท่าเดิมคือต้นเล็กมันก็จะอยู่เล็กแบบนี้นะครับต้นจะไม่ใหญ่ นะครับต้นจะไม่ใหญ่ แล้วก็อีกอย่างที่เราจะเจอถ้าเราเว้นไว้นี่ก็คือส่วนนี้นะครับท่านผู้ชมเห็นไหมฮะคือส่วนนี้ นะครับดูชัดๆส่วนนี้นะครับ ท่านเห็นไหมครับเนี่ยจาก ปล้องยาวๆนะครับปล้องยาวๆ แต่พอเราตัดต้นแก่ออกหมดแล้วเราเว้นหน่อไว้ ผลที่ตามมาก็คือส่วนเนี้ยครับจากปล้องยาวเนี่ย ปล้องเขาก็จะสั้นทันทีนะครับเห็นไหมครับมันจะหยุดการเจริญเติบโตทันทีเลย นะครับนี่ หยุดการเจริญเติบโตทุกต้นนะครับ ทุกหน่อที่เราเว้นไว้สังเกตดูให้ดีนะครับเนี่ยปล้องยาวปล้องยาว พอเราตัดต้นแก่ออกเนี่ยทุกต้นเลยก็ จะ ปล้องสั้นทันทีนะครับ ให้ดูกัน หลายๆต้น นะครับเนี่ยครับจากปล้องยาว ก็มากลายเป็นปล้องสั้นนะครับ นี่สายน้ำผึ้ง นะครับปล้องสั้น ต้นอยู่เท่าไหนนะครับต้นเล็กอยู่เท่าไหนขนาดนี้มันก็อยู่ขนาดนี้ครับคือต้นไม่ขยายขึ้นแล้วนะครับไม่อ้วนไม่โตขึ้นแล้ว นี่นะครับ ทุกต้นเลย อันนี้คือสายน้ำผึ้ง ส่วนนี้นะครับนี่มาดูสุพรรณ นะครับดูสุพรรณบุรี50นะครับ นี่นะครับคือจาก เนี่ยมันขึ้นมาปกติเมื่อก่อนนะครับ ขึ้นปกติ พอเราตัด ต้นแก่ออก ปล้องก็จะสั้น นะครับ ปล้องก็จะสั้น นะครับ แต่ก็จะมีหน่อข้างขึ้นมาอีกนะครับ หน่อข้าง หรือว่าแขนงมันก็จะขึ้นมาอีกนะครับ นี่คือกอนี้เดี๋ยวให้ดูอีกหลายๆกอนะครับผมตัดไว้2ส่วนคือตัดล้างกอกับ ตัดเว้นหน่อไว้อันนี้ล้างกอนะครับอันนี้ที่เห็นนี่คือล้างกอ นี่นะครับสภาพที่ว่าเห็นก็คือเขาจะขึ้นมาเท่าๆกัน นะครับต้นเท่าๆกัน ตัดล้างกอนะครับ และเดี๋ยวนะครับนี่คือส่วนนี้ที่ว่า นี่คือตัดก่อนนะครับบริเวณนี้คือตัดก่อน นะครับ แต่ว่าไม่ได้ตัดล้างกอ นะครับ เขาก็จะขึ้นไม่สวยงามนะครับจะขึ้นไม่สวยงาม เห็นไหมฮะขึ้นจะต้นไม่เท่ากัน นะครับ เล็กบ้างใหญ่บ้าง นะครับเมื่ออ้อยขึ้นไม่เท่ากันเนี่ยเราก็จะทำงานลำบาก นะครับ เดี๋ยวก็มาดูใกล้ๆกันนะครับ นี้ตัดไป4 เดือนแล้วนะครับ4 เดือนแล้ว เราก็เว้นหน่อไว้นะครับ นี่ก็มาดูอีกนะครับ มันจะเหมือนกันทุกกอเลยนะครับ ที่เราตัดไม่หมด เห็นไหมครับคือโตไม่เท่ากันต้นลูกก็ขึ้น นะครับต้นลูกก็ขึ้นตามภาษาเขา ต้นแม่ก็อยู่ หน่อเก่าก็อยู่แบบนี้นะครับ แล้วก็เนี่ยเหมือนกัน นะครับเหมือนกันทุกต้นเนี่ย แล้วก็ คือเขาไม่เจริญเติบโตแล้วนะครับโตเขาก็โตช้า เนี่ยจากปล้องยาวมาแบบนี้นะครับก็มาปล้องสั้น ปล้องสั้นเหมือนเดิม นะครับ ก็ปล้องสั้นคือ นะครับ แล้วก็การที่ว่าเรา ตัดแบบนี้เราเว้นไว้แบบนี้นะครับ มันจะมีผลเสียอีกอย่างหนึ่งก็คือหน่อใหม่ที่ขึ้นมาบางหน่อนะครับที่ขึ้นมาใหม่เขาจะเป็นหน่อที่ว่าไม่สมบูรณ์เพราะว่าก็โดนแย่งอาหารบ้างโดนบังแดดบ้าง บางหน่อนี่ก็จะตายไปเลยนะครับจะขึ้นเป็นหน่อไม่สมบูรณ์มาเลยนะครับเพราะว่า แย่งอาหารกับต้นพี่อยู่นะครับแล้วก็จะไม่ค่อยโดนแสงแดด นะครับก็ทำให้ หน่อใหม่ที่ว่าขึ้นมาก็จะไม่สมบูรณ์นะครับ ก็คือไม่เหมือนกับที่ว่า เราตัดล้างกอแบบนี้นะครับ นี่เราตัดล้างกอแบบนี้เห็นไหมครับ คือต้นใหม่เนี่ย ต้นใหม่นี้ก็ จะขึ้นมาหน่อใหญ่หน่อสมบูรณ์ นะครับ จะไม่ค่อย มีหน่อเล็กๆหรือว่าต้นตะไคร้ ออกมานะครับ เขาก็จะขึ้นเท่าๆกันแล้วก็เวลาโตโตก็พร้อมกันนะครับ เวลาเราตัดรุ่นต่อไปเนี่ยเราก็จะไม่ค่อยมีปัญหา ในรุ่นต่อไปเพราะว่าอ้อยจะโตพร้อมกัน แล้วก็จะแก่พร้อมกัน เพราะฉะนั้นเวลารุ่นต่อไปเนี่ยเราสามารถตัดพร้อมกันได้ทั้งกอ นะครับไม่ต้องมีหน่อแก่หน่ออ่อนนะครับตัดได้ทั้งกอ ทำงานสะดวกนะครับตัดไปทีละกอทีละกอทีละกอ นะครับแต่ถ้าเราเว้นไว้ นะครับ เนี่ยนะครับก็คือ เว้นไว้ยังไงก็อยู่แบบนั้นจะไม่ค่อยโตนะครับทีนี้เราก็ทำงานลำบากนะครับว่าต้องเลือกต้นแก่ ต้องตัด กอละต้นสองต้นอะไรแบบนี้ตัดต้นแก่ออก นะครับ เนี่ยนะครับ หน่อที่เว้นไว้ก็เหลือง เหลืองกันแล้วนะครับเหลืองกันแล้วเนี่ย นะครับเนี่ย1 2 3 4 5 6 7นะครับ7ปล้องเนี่ยก็ สั้นมาก7ปล้องยังไม่ถึงคืบเลยครับ เห็นไหมฮะคือมันจะย่อส่วนหมดนะครับ นี่เป็นอ้อยสุพรรณนะครับอ้อยสุพรรณอ้อยสายน้ำผึ้งอ้อยอะไรก็ เหมือนกันหมดนะครับถ้า เราตัดไม่หมด เดี๋ยวผมให้ดูอีกกอหนึ่งนะครับอย่าว่าแต่ว่าสุพรรณกับสายน้ำผึ้งเลย นี่ให้ดูไอ้นี้นะครับ ให้ดูหยวนเจียง นะครับ หยวนเจียงเนี่ย สภาพเหมือนกันนะครับเดี๋ยวกล้องมาถ่ายใกล้ๆหน่อย นะครับ นี่ให้ เพื่อนๆได้ดูนะครับนี่คือที่เราเว้นไว้ หน่อที่ตัดไม่หมดนะครับนี่ดูสภาพนะครับ ดูสภาพ มันก็ เนี่ยครับ มันจะสั้นนะครับ เหมือนกันเลยจะสั้น แล้วก็แตก หน่อข้าง นะครับ แตกหน่อข้าง พอแตกหน่อข้างแบบนี้นะครับอ้อยก็จะปล้องสั้นเพราะว่า ต้นเขาเนี่ยเลี้ยงหน่อที่ขึ้นมานะครับ กินปุ๋ยกินน้ำก็เลี้ยงหน่อด้านข้าง เขาไปเลี้ยงหน่อด้านข้างหมด นะครับ ก็ทำให้ต้นเนี้ยครับ ก็คือปล้องเขาจะไม่ยืดไม่ยาวนะครับเพราะว่า เขาไปเลี้ยงลูกเลี้ยงหน่อทั้งหมด นะครับเขาจะแตกหน่อข้างหมด เนี่ยส่วนหน่อใหม่ก็ขึ้นมาครับที่ขึ้นจากใต้ดินก็ขึ้นมา ขึ้นจากด้านข้างก็ขึ้นมานะครับ นี่ดูต้นนี้นะครับนี่ดูต้นนี้ก็คือเนี่ยต้นแก่กว่าเพื่อน นะครับโตกว่าเพื่อนตอนนั้นที่เว้นไว้ ก็สภาพก็ อย่างที่เห็น นะครับ นี่คือสภาพอย่างที่เห็นเขาไม่ได้ยาวยืดขึ้นบนเลยนะครับ ก็หยุดการเจริญเติบโตเพราะว่าเนี่ยครับ ก็แตกหน่อข้าง นะครับแตกหน่อข้าง เพราะฉะนั้นถ้าอ้อยอยู่สภาพแบบนี้แบบนี้แบบที่เห็นนะครับ ไอเนี่ย เราก็ตัดพาไปเพาะพาไปปลูกใหม่เลยนะครับที่แตกหน่อข้างแบบนี้ไม่ต้องไว้ นะครับ พาไปขยายพันธุ์ได้ นะครับต้นนี้ก็ตัดออกไปขยายพันธุ์นะครับ แล้วก็ เราก็เว้นต้นลูก เขาเว้นไว้แล้วก็ปล่อยให้เขาขึ้นเต็มที่ไปเลย นะครับ ให้เขาขึ้นเต็มที่เขาก็จะโตขึ้นสวยงามนะครับ ถ้าเว้นไว้แบบนี้ก็คือมันจะขึ้นสเปะสปะนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวไม่กี่วันนะครับผมก็จะตัด พวกนี้ออกแล้วนะครับนี่ตัดพาไปคั้นน้ำ ต้นแบบนี้ก็คือไว้ไม่ได้แล้วนะครับไม่ต้องไว้เลยนะครับเพื่อนครับ ตัดพาไปคั้นน้ำซะเลย นะครับแล้วก็ปล่อยให้ลูก ของเขา ได้เติบโตขึ้นมาเต็มที่ นะครับ ครับผมก็ วันนี้นะครับเกร็ดเล็กเกร็ดน้อย นะครับก็คิดว่าคงจะ มีประโยชน์กันบ้างสำหรับเพื่อนๆที่ว่า เพิ่งปลูกอ้อยใหม่ๆนะครับ ว่าการตัด อ้อยในแต่ละครั้งสมควรตัดยังไง ไอ้นี้ ที่ผมพูดอธิบายวันนี้นะครับก็คือไม่ได้เน้นไม่ได้บอกว่าแบบไหนผิด แบบไหนถูกนะครับก็คือให้เพื่อนๆพิจารณากันเองว่า เราจะตัดอ้อยแบบไหนนะครับ บางคนก็อาจจะชอบแบบตัดแล้วเว้นไว้ เพื่อที่จะได้ตัดเรื่อยๆ ให้มันแก่เรื่อยๆ ตัดเรื่อยๆแต่ว่าบางคนก็ อยากจะตัดเป็นรุ่นไปเลย เป็นรุ่นเป็นแถวไปเลย คือให้โตพร้อม ๆ กัน แล้วก็ได้ตัดพร้อม ๆ กันเลยไอ้นี้ก็อยู่ที่ว่าการพิจารณาของเพื่อนๆเองนะครับว่าจะทำกันแบบไหน แต่นี่ผมก็คือให้ดูตัวอย่างว่าเนี่ยครับถ้าเราตัดเว้นไว้มันจะอยู่สภาพแบบนี้ ถ้าเราตัดแบบล้างกอ อ้อยเราก็จะอยู่แบบนี้ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็ พิจารณาเองนะครับ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับสำหรับไร่อ้อยสมใจนะครับ คำหนึ่งคำใดไม่สุภาพหยาบคาย เลือกพูดอะไรไม่ถูกไม่ต้องยังไงก็ต้องกราบขออภัยมณีศรีสุวรรณสินสมุทรสุดสาครกันด้วยนะครับ ค่อยพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
ถึงกดเรียกไหมพี่ใจ